สวัสดีค่ะ Special Match Love by TWINFLAME นะคะ ทักทายสมาชิกเดิมสมาชิกใหม่นะคะ หรือผู้ที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้สดๆนะคะ ตามกฎแรงดึงดูดความถี่ที่เราตรงกันนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ คุณจะต้องได้ยินได้ฟัง guideline keyword อะไรนะคะ ผู้อ่านจะรับข้อความอะไรจากจักรวาลจากครูครูบาอาจารย์ Higher Self และ Channeling ข้อความลงมานะคะ ผ่าน sense สัญชาตญาณจิตใจผ่านหน้าไพ่ผ่านข้อความ ผ่านพลังงานของคุณ คุณทำสมาธินะคะ นึกถึงเรื่องราวตัวเอง นึกถึงสิ่งที่ตัวเองต้องรู้ สิ่งที่ Higher Self ต้องการบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้นะคะ คุณจะต้องรู้เหตุการณ์อะไร คุณจะต้องรู้ข้อความอะไรนะ เกี่ยวกับชีวิตของคุณ ปี 68 ปีนี้ทั้งปีนะคะ เราผ่านกันมาเป็นสัปดาห์แล้วเนาะ ใกล้จะสัปดาห์นึงละ การยกระดับจิตใจ ชำระล้างจิตใจ ทำจิตใจของเราให้ตื่นรู้ขึ้น The Magician อะไรตอนนี้ที่มันกระทบเราอยู่ ปีใหม่มาแล้วไหนว่าจะดี ปีใหม่มาแล้วทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ เราอย่าไปโทษปี ให้เรากลับมากอดตัวเอง ให้เรากลับมาเคลียร์ใจตัวเอง ให้หมด ให้สิ้น Magician เล่นแร่แปรธาตุตัวเอง คุณอย่าลืมที่จะกลับมารู้จักตัวเองก่อนใคร เรานั่นแหละจะเป็นตัวไกด์นำทางชีวิตของเราเองนะคะ 1ถ้วยและ Magician เลข1เหมือนกัน 10 ดาบ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าอะไรมันผ่านไปหรือยัง มันจบหรือยังนะคะ อันนี้อาจจะเป็นพลังงานของคนตื่นแรกๆนะ ที่แบบยังกังวลในใจยังไม่มั่นใจบางอย่าง แต่ไพ่กำลังบอกว่าให้คุณมั่นใจขึ้นมา ยกระดับจิตใจขึ้นมา แล้วฝึกฝนเรียนรู้ตัวเอง เล่นแร่แปรธาตุในตัวเองก่อน ทำสมาธิเปลี่ยนอารมณ์โกรธให้เป็นอารมณ์เฉยๆ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นอารมณ์ดีนะคะ ถ้าอารมณ์ดีอยู่ก็รู้ว่าอารมณ์ดี โกรธก็รู้ว่าโกรธ กลับมาทำพลังงานตัวเองข้างใน สถานการณ์อะไรต่างๆ มันไม่ได้มีอยู่จริง มันไม่ได้เกิดจริงๆ คุณไปคิดให้มันเกิด ดึงดูดเข้ามาอีก ให้มันเจออีก ให้มันเป็นอีก เพราะฉะนั้นตัดความคิด ชำระล้างจิตใจ ตัดความคิดนะคะ 3เหรียญพัฒนาเปลี่ยนความคิดที่จะดึงอุปสรรคกลับมาอีกอ่ะ เป็นถอดถอนอุปสรรคออกไป เห็นไหม ถอดถอนออกไป The Tower ถอดถอนไปเลยให้เด็ดขาดเผาไหม้แบบมังกรเผาไฟนี้เลย ให้ปัญหาอุปสรรค toxic ฝ่ายมืดในเรา เผาลงไปเลย The Tower คือตึกถล่ม เผาไหม้ หรืออาจจะเป็นการ transformation แบบเร่งด่วนแบบทันทีทันใดนะคะ ตัดความคิดเดี๋ยวนี้สูดลมหายใจ 10 ปืดก็ได้ มันตัดความคิดอัตโนมัติอยู่แล้ว ยกเว้นว่าเราจะไปดึงมาคิดอีกนะคะ เพราะมันตัดความคิดอยู่แล้ว แค่เรากลั้นหายใจ แค่เราไปสนใจลมหายใจ ความคิดก็จะหยุดคิดเรื่องนั้น แต่เราไม่รู้ เราไปดึงมาคิดอีก judgment เห็นไหม ทำสิ่งใดเราจะได้อย่างนั้น เราคิดทุกข์ เรารู้สึกทุกข์ ดึงดูดทุกข์นะคะ ปล่อยวาง ปล่อยวาง เพิกเฉย เมินเฉยมันไปบ้าง บางสิ่งบางอย่างที่ toxic ก็เมินเลย เมินแบบไม่ใช่ไปเกลียดชังต่อ ไม่ใช่เมินแบบฉันจะเมิน ฉันไม่สนใจ อันเนี้ยมันไปคิดต่อ เมินคือแบบไม่คิด ไม่คิด เปลี่ยนความคิด ย้ายความคิดไปคิดเรื่องอื่น ชมนกชมไม้ สูดลมหายใจ ดูร่างกายตัวเอง แต่งเพลง ทำอย่างอื่นนะคะ ทำอย่างอื่นไปเลย 6 เหรียญ มีค่อยแบ่งปัน ไม่มีก็สร้าง เราจะมีจะเป็นและสร้างเอง แล้วเราแบ่งปันนะคะ สิ่งใดที่เห็นแล้วมันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้อง แต่ถ้ามันเป็นเกมชีวิตคนอื่น เราก็ต้องปล่อยให้มันเกิด เราจะไปทุกข์ ไม่อยากเสียไป ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น มันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ มันไม่ถูกต้อง อย่างที่คนในโลกเขากำลังทะเลาะกันอยู่นะ เรื่องอะไรก็ตาม สงครามก็ตาม สงครามยิงปืนก็ว่าแย่ละ สงครามภาคใต้ก็ว่าน่ากลัวละนะคะ นี่สงครามธรรมะเข้าไปอีก สงครามการตื่นรู้เข้าไปอีก โอ้ มันก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้ชีวิตกันยังไงละ แต่ถ้าเราไปเสพข่าวพวกนี้ไปทุกข์กับมันนะคะ เราก็จะไปต่อสู้กับมันทางความคิดด้วย ไปต่อต้านด้วยนะคะ เป็นเรื่องการต่อต้านหรือก่อม็อบหรือทะเลาะเนี่ย มันเป็นเรื่องของมิติมืด ฝ่ายมิติที่3นะคะ คือคนที่หลับไหลนั่นแหละ เราปล่อยไปเลยเราเดินเฉิดฉายออกมาจากสมรภูมิ ไม่ทุกข์ เขาทุกข์กันเราไม่ทุกข์ เขาจนกันฉันไม่คิดจน เขารวยแห่รวยไปโลภไปโกรธไปหลงไปปล้นไปโกง ฉันไม่อยากที่จะต้องรวย เพราะถ้าอยากรวยแปลว่าฉันจนอยู่ ฉันขาดแคลน เพราะฉันรวยอยู่แล้ว ฉันมี passion ของฉันอยู่แล้ว ฉันมีเป้าหมายชีวิตของฉัน ถ้าฉันไม่รู้จะทำอะไร ฉันจะไปกินให้อร่อย แล้วฉันก็จะไปนอนนะ กินแล้วก็ย่อยด้วยนะคะ อย่ากินแล้วนอนเดี๋ยวเป็นกรดไหลย้อนเห็นไหมคะ เราก็สามารถสร้างชีวิตของเราได้ จากการที่ไม่เอาตัวเองไปอยู่กับชีวิตในโลก แต่มีกายภาพอยู่ในโลก เราไม่เอาจิตใจจิตวิญญาณของเราไปเป็นมนุษย์ที่ไปเล่นเกมกับโลก แต่เราเป็นมนุษย์ที่อยู่ในโลก 8 เหรียญ กลับมา เช็คที่ตัวเอง รักษาตัวเอง ขัดเกลาตัวเอง แทนขัดเกลาคนอื่น ไม่ต้องไปแนะนำไปตัดสินใคร แนะนำตัวเอง ตัดสินตัวเอง ทำที่ตัวเองนะคะ แล้วมันจะดีขึ้น พัฒนาขึ้น มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น เด็กถือไม้เท้าความสนุกสนาน องค์ความรู้การศึกษาที่เรามีนำมาใช้ประโยชน์ก่อเกิดเป็นงานเป็นอาชีพ อาชีพที่ถูกต้อง อาชีพที่เห็นชอบ เห็นถูกต้องนะ ตามมรรค8 ตามอริยสัจ4 ตาม self love นะคะ Dark Night of the Soul กันมาแล้วนะคะ เราต้องเอาชีวิตของเราฉุดชีวิตของเราจากความหม่นหมองทุกข์เศร้า ตกดิ่งลงไปให้ขึ้นมา ดึงชีวิตตัวเองขึ้นมาด้วยตัวเอง เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนการลงมือทำนะคะ เพราะวิบากเกิดจากการลงมือทำกายกรรม เรารับผลอะไรก็เกิดจากกรรมของเราที่เราลงมือทำไปแค่เรารู้หรือไม่รู้จำไม่ได้ วันนี้แก้ไขใหม่สร้างกายกรรมใหม่นะคะ ถ้าเราจะเกิดกายกรรมได้แล้วแปลว่ามโนกรรมเราเกิดเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอขยายเด็กไม้เท้าสิ awakening ค่ะ การตื่นรู้ไม่ได้ทำครั้งเดียวจบ ไม่ได้ทำปีเดียวจบ เราจะตื่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กับทุกลมหายใจของเรา กับทุกการอยู่เงียบๆของเรา กับทุกการอยู่กับตัวเองของเรา กับทุกการเผชิญชีวิตปัญหา หรือชีวิตประจำวันของเรา เราจะตื่นขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมเก็บเฉพาะพลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ